สวัสดีค่ะ วันนี้หมูร้องไห้ Channel นะคะ วันลอยกระทงค่อนข้างที่จะคึกคืน นะ
วันนี้เรามาในโซนร้านเหล้าเราจะถามคำถามว่า
เราจะถามว่าลอยกระทงแล้วไปไหน เรามาดูกันว่า ลอยกระทงเสร็จแล้วเขาจะไปไหนกันเดี๋ยวติดตามได้ที่หมูร้องไห้ แล้วไปไหน5 วิลอยกระทงแล้วไปไหน
ไปไหนวะ
1 1 2 3ลอยกระทงแล้วไปไหนแล้ว1 2 3 4 5แล้ว ลอยกระทงเสร็จแล้วไปไหนตอบภายใน5 วิแล้ว1กลับห้องลอยกระทงเสร็จแล้วไปไหน
มาร้านเหล้า
มาแล้วเราเหมือนกัน
ไปแล้วไปซี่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 
ลอยกระทงเสร็จแล้วไปไหน5 วิ1 2 3 4 5ไป
เหล้าไม่กินเหล้า
ใครลอยกระทงกระทงเสร็จแล้วไปไหนแล้ว5 วิ1 1 1 2 3 4 5แล้ว
ไปนอน
ลอยกระทงเสร็จแล้วไปไหน
ทำความสะอาดบ้าน
ลอยกระทงเสร็จแล้วไปไหน5 วิ1 2 3 4 5ไอซี่ไอซี่ไอซี่ ลอยกระทงแล้วไปไหน5 วิ
ชาบูหมูร้องไห้
ลอยกระทงแล้วไปไหน
แต่แววค่ะ
ลอยกระทงแล้วไปไหน
พี่ ไปดีนะชาบู
ลอยกระทงเสร็จแล้วไปไหน ลอยกระทงแล้วไปไหน
ไปอังคารค่ะแม่